พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 3แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และสมเด็จพระศรีสุราลัยพระบรมราชชนนีเจ้าจอมมารดาเรียม ประสูติณพระราชวังเดิมกรุงธนบุรี ในวันจันทร์เดือน 4แรม 10 ค่ำปีมะแม ตรงกับวันที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2330 มีพระนามเดิมว่า พระองค์ชายทัพ ในช่วงเวลาของการพระราชสมภพ เป็นช่วงเวลาที่สมเด็จพระบรมอัยกาธิราช คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และพระบรมราชชนก คือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย เสด็จพระราชดำเนินยกทัพไปตีเมืองทวาย จึงนับว่าทรงพระราชสมภพในยามที่บ้านเมืองเพิ่งกำลังก่อร่างสร้างกรุงและต้องเผชิญกับข้าศึกจากทุกทิศทุกทาง ด้วยพระองค์ทรงละไม้คล้ายกับสมเด็จพระบรมอัยกาธิราชเจ้า จึงทรงได้รับพระราชทานพระเมตตาและพระเกียรติยศอย่างยิ่ง เมื่อพระชนมายุครบ 21 พรรษา สมเด็จพระบรมอัยกาธิราชเจ้าทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทรงผนวดณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเสด็จออกในพิธีผนวดครั้งนี้ด้วย แม้จะมีพระชนมายุถึง 72 พรรษาแล้วก็ตาม และประทับจำพรรษาณวัดราชสิทธารามบางกอกใหญ่ จึงนับได้ว่า พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงผนวดก่อนที่สมเด็จพระบรมอัยกาธิราชเจ้าเสด็จสวรรคตเพียง1 ปีเท่านั้น ยิ่งกว่านั้นพระองค์ยังทรงงานราชการแผ่นดินร่วมกับพระราชบิดาและพระราชปิตุจฉา คือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาเสนานุรักษ์มาโดยตลอด ในปีพุทธศักราช 2356 ขณะที่ทรงมีพระชนมายุได้ 26 พรรษา ในรัชกาลสมเด็จพระบรมชนกนาถ ทรงได้รับการสถาปนาเป็นกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ด้วยมีพระปรีชาสามารถในหลายแขนงทำให้เป็นที่วางพระราชหฤทัยจากสมเด็จพระบรมชนกนาถ จึงทรงได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำกับหน้าที่ในราชการสำคัญเช่นกรมท่า กรมพระคลังมหาสมบัติและกรมพระตำรวจว่าความฎีกา และด้วยพระปรีชาสามารถทางด้านการค้าทรงจัดเรือสำเภาไปค้าขายกับเมืองจีนตั้งแต่ครั้งดำรงพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าลูกยาเธอ กรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ และด้วยพระกตัญญูตาทรงนำเงินที่ได้จากการค้าขายมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระบรมชนกนาถเพื่อใช้ในราชการแผ่นดิน จนสมเด็จพระบรมชนกนาถตรัสเรียกพระองค์ว่าเจ้าสัว อันหมายถึงพ่อค้าผู้มั่งคั่งร่ำรวย ในเวลาเดียวกันทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งโรงทานหน้าวังท่าพระ สถานที่ที่ทรงประทับณเวลานั้น ทรงศึกษาทั้งส่วนราชการแผ่นดินและทรงเรียนรู้เรื่องการดูแลราษฎรด้วยพระองค์เอง ในปีพุทธศักราช 2367 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเสด็จสวรรคต โดยมิได้ทรงมอบหมายผู้ใดขึ้นครองราชสมบัติ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดให้มีการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามโบราณพระราชพิธี ทรงมีพระบรมราชโองการขอให้เหล่าเสนาบดีทั้งหลายได้ช่วยพระองค์ในการบำรุงดูแลรักษาแผ่นดินสืบไป